สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเลขนะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะ มีใครได้เตรียมมาไหมคะ แค่นี้ทำไมไม่รู้จักเตรียม เธอจะให้ใครเรียนคนที่บ้านหรือเธอคะ งั้นครูจะเริ่มสอนแล้วนะคะ2บวก2ได้เท่าไหร่คะ
4ค่ะ
5บวก5ได้เท่าไหร่คะ
10ค่ะ
10บวก20บวก30บวก60ได้เท่าไหร่คะ เงียบกันทำไมคะ หนังสือก็ไม่เอามาแค่นี้ยังตอบไม่ได้อีกเหรอคะ ตอบได้ไหมคะ อย่างเงียบค่ะ นั่งเงียบกันทำไมคะ ทำไมไม่ตอบ แค่เตรียมของมาเรียนยังทำไม่ได้เลย อย่างเงียบค่ะ พูดมาค่ะว่าตอบได้ไหม ไหน เรียนอะไรทำไมไม่รู้เลย เรียนอะไรทำไมไม่รู้เลย ก้มหน้าทำไมคะ แค่ตอบอะมันยากเหรอ เสียงอะมีกันไหม ธนา เธอแอบถ่ายคลิปครูเหรอ
เปล่าค่ะหนูเล่นโทรศัพท์
ทำไมต้องเล่นโทรศัพท์ในเมื่อมันเป็นเวลาเรียน ของเรียนก็ยังไม่เอามา เธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ พักเที่ยงไปหาฉันที่ห้องพักครู มาแล้วเหรอ เธอถ่ายคลิปอะไรไว้ในโทรศัพท์ ใช่เหรอ แต่ฉันเห็นนะ เอาคลิปในโทรศัพท์มาดู
มันเป็นของส่วนตัวนะคะอาจารย์
ทำไมฉันจะดูไม่ได้ ในเมื่อฉันเป็นคุณครู
แต่ว่าโทรศัพท์เป็นของส่วนตัว
ฉันบอกให้เอามาดูไง ถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับผอ. ครอบครัวและเธอโดนแน่ จำไว้
ขอโทษค่ะ
ออกไปกันได้แล้ว จำไว้ด้วยนะ ถ้ามีเรื่องนี้หลุดรอดไปนะ
อาจารย์ทำกับเราขนาดเนี้ยเราเอาคลิปไปให้ผอดูดีปะ
ได้นะ
เราไม่คิดว่าอาจารย์จะข่มขู่เราแบบนี้เลยอะ
ไม่น่านะเพราะว่าอาจารย์เขาทำกับเราแรงเกินไป
ไม่น่าโดนอะไรแบบนี้เลยจริงๆนะเอาคลิปไปให้ผอดูกันเถอะเราโพสต์คลิปกันเลยดีกว่ามั้งชมพู่
ได้ได้ได้
เจอแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะ
อืมพูดเลยพูดเลย
เราโพสต์แล้วนะ
โอเคโอเค
เอ้ามีอะไรลูก
พ่อค่ะหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
หึ
พ่อคิดว่าอาจารย์แคททำอย่างนี้กับพวกหนูมันเกินไปหรือเปล่าคะ
ไหนพอดูสิลูกคลิปอะไร
เรียนอะไรทำไมไม่รู้เลย ก้มหน้าทำไมคะ
เอ้าเรื่องนี้เกิดนานยังลูกหึ
เพิ่งเกิดวันนี้เลยค่ะผอ
เออ วันนี้เลยค่ะ
โอ้ยอย่างนอกบาทนี่โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ามีเรื่องแบบนี้มาปรึกษาพอได้เลยนะลูก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพอจะจัดการให้
แต่อาจารย์แคทข่มขู่พวกหนูว่าอยากไปบอกผอค่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้วมาปรึกษาพอไม่เป็นไรลูกเอาเอาเดี๋ยวพอจัดการให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ผอช่วยพวกหนูด้วยนะคะ
ได้ได้ลูกได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะผอ
ไปไปลูกเรียนไปตั้งใจเรียนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ใช่ท่านผอโรงเรียนเจบอกเราวิทยาคมเปล่าคะ
ใช่ครับโรงเรียนจีบกเราวิทยาคมครับไม่ทราบว่ามีอะไรครับ
ทางเราคือคณะกรรมการสอบสวนวินัยครูนะคะ เราได้เห็นคลิปดังกล่าวที่เผยแพร่ไปแล้วนะคะ ในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ที่ครูแคทประพฤติไม่ดีนะคะ
อ๋อครับครับครับ
เราจะมีการเข้าไปตรวจสอบนะคะ ประมาณบ่ายหนึ่งนะคะ
อ๋อครับทราบ ของวันไหนครับ
วันนี้ค่ะ
อ๋อครับครับทราบแล้วครับ
เตรียมตัวได้เลยนะคะท่านผอ.
ครับ ครับ ครับผมครับ ครับครับ
ครูแคทประพฤติผิดในวินัยหลายๆด้านนะคะ 1. การใช้อำนาจในทางที่ผิด ครูแคทลงโทษนักเรียนอย่างไม่เป็นธรรมและไม่เหมาะสม ซึ่งถือว่าเป็นการใช้อำนาจที่เกินขอบเขต และละเมิดสิทธิของนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดความหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะเรียนรู้หรือแสดงความคิดเห็น 2. การคุกคามและข่มขู่ ครูแคทใช้การข่มขู่เพื่อปกปิดพฤติกรรมไม่เหมาะสมของตนเอง โดยการขู่นักเรียนไม่ให้เผยแพร่หลักฐานการกระทำผิดของเขา ซึ่งเป็นการคุกคามและละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างชัดเจน
3นะครับการละเมิดจริยธรรมครู พฤติกรรมของครูแคทเนี่ยขัดต่อจริยธรรมวิชาชีพครู ซึ่งควรมีหน้าที่ในการดูแลอบรมและสั่งสอนนักเรียนด้วยความเมตตาและความยุติธรรม แต่กลับแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และสร้างความเสียหายให้กับนักเรียน 4นะครับการทำให้เกิดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ไม่ปลอดภัย การลงโทษและข่มขู่นักเรียนทำให้เกิดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ไม่ปลอดภัย นักเรียนไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตของนักเรียน พฤติกรรมเหล่านี้นะครับเป็นการกระทำที่ผิดวินัยทางด้านกฎหมาย และจริยธรรมวิชาชีพครู และสามารถส่งผลกระทบต่อการพิจารณาทางวินัยที่ร้ายแรงได้ครับ
และพฤติกรรมของครูแคทนะคะ เข้าข่ายละเมิดกฎหมายในหลายด้าน 1. การทำร้ายร่างกาย กฎหมายอาญา มาตรา 295 และ 391 ครูแคทลงโทษนักเรียนด้วยการทำร้ายร่างกายหรือใช้ความรุนแรง ถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 และ 391 ของกฎหมายอาญา ซึ่งระบุว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจต้องได้รับโทษทางกฎหมาย 2. การข่มขู่ กฎหมายอาญ มาตรา 392 การที่ครูแคทข่มขู่ธนาเพื่อไม่ให้ธนาเผยแพร่หลักฐานการกระทำผิด อาจเข้าข่ายการกระทำผิดตามมาตรา 392 ของกฎหมายอาญา ซึ่งกล่าวถึงการข่มขู่ว่าจะทำร้าย หรือทำให้ผู้ถูกข่มขู่เกิดความหวาดกลัว
3. การใช้อำนาจในทางที่ผิด การที่ครูแคทใช้อำนาจของตนเองในการลงโทษหรือกดดันนักเรียนอย่างไม่เป็นธรรม ถือว่าการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 157 ของกฎหมายอาญา ซึ่งว่าด้วยการใช้อำนาจในทางที่ผิดของเจ้าพนักงานรัฐ 4. การละเมิดสิทธิเด็ก พฤติกรรมของครูแคทที่ใช้ความรุนแรงและข่มขู่เด็ก อาจถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองของเด็ก พุทธศักราช 2546 ซึ่งระบุว่าการกระทำใด ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อสิทธิและสวัสดิภาพของเด็ก จะต้องได้รับการพิจารณาและรับโทษตามกฎหมาย พฤติกรรมเหล่านี้ของครูแคทจึงเข้าข่ายการละเมิดกฎหมายหลายประการ ซึ่งสามารถนำไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมาย และพิจารณา วินัยตามที่ระบุไว้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
เราเจอกันคาบแรกครูจะขอถามก่อนนะคะว่า เราเจอกันตอนเช้านะคะกินข้าวมาหรือยังคะเด็ก
ยังเลยค่ะ
ๆทำไมถึงไม่กินคะหิวไหม
ท้องร้องจ๊อกจ๊อก
โอเคเอาวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครูขอถามก่อนว่า เคยเรียนกันมาบ้างหรือยัง
มีพื้นฐานมานิดหน่อยค่ะ
โอเค เก่งมาก เริ่มต้นนะคะอ่ะ1บวก1เป็นเท่าไหร่คะ
สองค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ แล้ว2บวก2ล่ะคะ
สี่ค่ะ
แล้ว2คูณ2ล่ะคะ
สี่ค่ะ
โอเค เก่งมากเลยค่ะ งั้นครูจะสั่งการบ้านนะคะ ให้ไปทำเอากี่ข้อดีคะ ห้าข้อเนาะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ มีใครไม่เข้าใจอะไรถามได้นะคะ โอเคค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักไปหาอาจารย์ได้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ค่ะ